มาค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาไปดูร้านขายถั่วขายผลไม้แห้งนะคะ แถวบ้านเปิ้ลนะ ร้านนี้เปิ้ลซื้อประจำค่ะ ชื่อว่า Makbul นะคะ ร้านนี้มีสาขาทั่วตุรกีเลยค่ะ มีหลายสาขามากๆ เราไปดูข้างในกันเลยค่ะ อันนี้เป็นวอลนัทนะคะ นะแล้วก็จะมีถั่วต่างๆ มีเมล็ดธัญพืชต่างๆนะคะ ถั่วสดใหม่กรอบนะคะ ร้านนี้เปิ้ลซื้อประจำนะคะ นะพิสตาชิโอ อะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องเทศด้วยค่ะนะ ตรงนี้ก็เครื่องเทศทั้งนั้นเลย เยอะแยะหลายผงนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วต่างๆนะคะ มีทั้งถั่วเคลือบน้ำตาลอ๋อแล้วก็มี ถั่วกรอบแก้วด้วยนะคะ เหมือนของไทยเลย อันนี้เหมือนของไทยเลยถั่วกรอบแก้วนะ แล้วก็มีถั่วเยอะแยะ มีถั่วผสมผลไม้แห้งด้วยนะคะ คนตุรกีบางครั้งกินถั่ว ผสมผลไม้แห้งด้วยนะคะ อ่ะอันนี้มุมเครื่องเทศต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมาย อันนี้ถั่วลิสง เมล็ดทานตะวันค่ะ คนตุรกีชอบแทะเมล็ดทานตะวันกันมากๆเลยนะคะ นะ เรามาดู อันนี้เป็นอินทผลัมนะคะ ลูกใหญ่มากเทียบกับนิ้วเปิ้ลเห็นไหม ใหญ่บึ้ม แล้วก็นี่แอปริคอตสีสวยสดนะคะ ลูกเกดลูกใหญ่ๆโตๆนะคะ สดๆ ไม่มีแห้งๆแข็งๆนะคะ อันนี้สีเหลืองๆบ๊วยเปรี้ยวมากอร่อย นะคะ นี่แล้วก็มีเป็นพวกกรุบกรอบนะคะ เป็นคล้ายๆคอนเน่อะไรอย่างเงี้ยของไทยเนาะ เออแล้วก็มีพวกลูกกวาดด้วยนะคะ ช็อกโกแลตต่างๆ เคลือบถั่วนะคะ อันนี้เป็นเกี๊ยวแช่แข็งนะคะ เกี๊ยวตุรกีข้างในไส้เป็นเนื้อสับค่ะ ด้านนี้ก็เป็นผลไม้แห้งที่เคลือบต่างๆนะคะนะ แล้วก็มาเป็นพวกลกคุ้มหรือ Turkish Delight ต่างๆนะคะ มีหลายไส้หลายแบบมากๆเลยค่ะนะคะ อร่อยค่ะร้านนี้แล้วก็สดใหม่นะคะ ราคาก็ไม่ค่อยแพงมากนะคะ ใครมาเที่ยวตุรกีเห็นร้าน Makbul เข้าได้เลยค่ะ